สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา calibrate load นะครับ
ขั้นตอนแรกนะครับ ปรับกุญแจมาอยู่ที่ ground control นะครับ หลังจากนั้นกดปุ่ม Escape ค้างไว้ 5-10 วิ แล้วหน้าจอจะเปลี่ยน เมื่อหน้าจอเปลี่ยนแล้วเบื้องต้นเราต้องเช็คก่อนว่ารถเนี่ยอยู่ในสภาพที่ลงสุด ทุกจุดไหม มี limit ตัวไหนที่ทำงานอยู่หรือเปล่า เมื่อ limit กดสุดทุกอันแล้วรถเก็บในสภาพสมบูรณ์แล้ว เราก็กดดู ตอนนี้มันขึ้นว่า ground mode active หมายถึงว่าเรากำลังใช้งานด้านล่างอยู่นะครับ กดออก เราเลื่อนไปที่หน้า Access Level ตอนนี้เป็น Level 3 นะครับ วิธี Calibrate Load Cell นะครับ เรากดไปที่ 2 2 2 2 2 4 ตัวนะครับ แล้วมันจะขึ้นเป็น Level 2หลังจากนั้นเราจะกด Calibrate ได้ เราก็เลื่อนไป เป็น Setup กด Enter เราไปหน้า Change Default ดูก่อนว่าตอนเนี้ยเป็นโหมด CE หรือ ANSI เราจะสังเกตยังไงเราต้องดูจาก Nameplate Nameplate จะเป็นตัวบอกว่ารถคันนี้เป็นสเปค CE Standard หรือ ANSI Standard นะครับ เราก็เข้าไปดู ตอนนี้เป็น ANSI นะ เราปรับเป็น CE ตอนนี้รถมันร้องนะครับ SEM CE เราดูต่อ not calibrated นะครับ น้ำหนักยังไม่ได้ calibrate เราก็ไปที่ Setup เหมือนเดิม ตอนนี้เป็น CE แล้วเนาะ เราไปที่ Load Setup กด Enter เซลล์2มีปัญหา นะครับผม Calibrate Load Redo Load นะฮะ Redo Load แล้วเราก็กดตอบ yes แล้วเราก็จะไปใส่โหลด มันก็ถาม platform load หรือยัง ตอนเนี้ย ตอนขึ้นอย่างเงี้ย เราก็เอาตัวน้ำหนักใส่ โอเค ตอนนี้ใส่ตุ้มตาม nameplate ก็คือ 215 กิโลใส่โหลดเสร็จเรากดโหลดปุ๊บ Redo empty yes เราก็ redo empty หมายถึงว่าให้วัดในขณะที่น้ำหนักไม่มีแล้ว นะครับ เราก็กด yes แล้วมันก็ถามว่า platform empty ใช่ไหม บอกว่ายัง เราก็ต้องไปเอาตุ้มออก หลังจากเราเอาน้ำหนักออกเสร็จปุ๊บ เอาน้ำหนักออกแล้ว เราก็กด platform empty นะครับ แล้วก็กด enter ปุ๊บ ตอนนี้ก็คือ calibrate เสร็จแล้ว วันนี้วันที่เท่าไหร่
24
วันนี้วันที่24นะครับ เราก็เลื่อนขึ้นไป เราจะใส่ปีเดือนวันหรือวันเดือนปีก็ได้นะครับ แต่ควรระบุวันที่ให้ตรงกับวันที่ calibrate 24เนาะ
09
เดือน9นะครับ 2000เท่าไหร่
25
25ก็25อ่ะ เซเนต finish เสร็จ หลังจากนี้เราก็เช็คอีกรอบก็คือเอาตุ้มใส่